สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ ประชาชนทั้งในจังหวัดจันทบุรีและต่างจังหวัดหลายหมื่นคน แห่เล่นสงกรานต์กลางคืนที่ถนนข้าวทิพย์กันอย่างคึกคัก โดยในปีนี้นะคะ ก็ยังคงเน้นสงกรานต์กลางคืนปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์ รณรงค์เล่นน้ำอย่างปลอดภัยไร้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะ เมื่อค่ำวานนี้ที่บริเวณลานกีฬาคนรักจันทร์ถนนสายท่าแฉลบหรือถนนข้าวทิพย์จังหวัดจันทบุรี นางสุกันดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่จากสสส ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี สรรพสามิตพื้นที่จังหวัดจันทบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันเปิดงานสงกรานต์กลางคืนปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมยืนยันปฏิบัติตามนโยบาย พื้นที่เล่นน้ำปลอดภัย ปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์สำหรับงานสงกรานต์กลางคืนปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์ในปีนี้เทศบาลเมืองจันทบุรี โดยนางสุกันดาสุทธิพัฒนกุลนายกเทศมนตรีได้จัดให้มีม่านน้ำในช่วงของพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเช่นปีที่ผ่านมา โดยประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาที่บริเวณเวทีกลางหน้าลานกีฬาคนรักจันทร์นอกจากจะได้สนุกสนานกับวงดนตรีของหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดแล้วอย่างสัญจรผ่านม่านน้ำที่ไหลลงมาอย่างสวยงามด้วยเช่นกัน ทั้งนี้เทศบาลเมืองจันทบุรีร่วมกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี เครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีได้จัดงานสงกรานต์ปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์และรณรงค์การเล่นน้ำสงกรานต์แบบปลอดภัย แต่งกายไม่โป๊และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งถนนข้าวทิพย์แม้จะถูกกำหนดให้เป็นถนนสงกรานต์ปลอดเหล้าแต่ก็ยังสามารถสร้างบรรยากาศสนุกสนานให้กับประชาชนทั้งในจังหวัดจันทบุรีและต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเราสามารถสังเกตได้ว่าในทุกๆปีจะมีประชาชนทั้งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเดินทางเข้ามาเล่นสงกรานต์ในพื้นที่บริเวณรอบริมทะเลสาบทุ่งนาเชย พื้นที่เขตเทศบาลเมืองจังหวัดจันทบุรีกันอย่างหนาแน่นซึ่งถนนสายท่าแฉลบทางเทศบาลเมืองจันทบุรีได้จัดให้เป็นถนนข้าวทิพย์ที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์กลางคืนแห่งแรกของประเทศไทย พร้อมทั้งรณรงค์ให้เป็นการเล่นสงกรานต์แบบปลอดเหล้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เข้ามาเล่นสาดน้ำสงกรานต์ในปีนี้พบว่าบรรยากาศโดยรวมค่อนข้างคึกคัก เนื่องจากในปีนี้ทางจังหวัดจันทบุรีได้ประกาศให้มีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กลางคืนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองจันทบุรีและให้ประชาชนสามารถนำรถยนต์มาเล่นน้ำสาดสงกรานต์ได้เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ทั้งนี้พฤติกรรมการเล่นน้ำกลางคืนของคืนก่อนวันมหาสงกรานต์คือคืนวันที่ สิบสอง เมษายนที่บริเวณรอบขอบอ่างทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีมีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และการเล่นสงกรานต์ได้มีการเล่นปะแป้งเพิ่มมากขึ้น ส่วนบรรยากาศสงกรานต์ตามประเพณีการละเล่นแบบไทยๆก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ในสถานที่จัดงานสงกรานต์วัดใหม่เมืองจันทร์ที่อยู่ใกล้ๆกัน ขณะเดียวกันเทศบาลเมืองจันทบุรีหน่วยงานราชการเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ออกรณรงค์สงกรานต์ปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์เพื่อส่งเสริมประเพณีที่ดีงามของไทยพร้อมทั้งกำหนดถนนสายท่าแฉลบตั้งแต่สี่แยกแวร์ซายไปจนถึงสี่แยกนาเชยระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นเส้นทางรณรงค์ปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์มีจุดรับฝากเหล้าก่อนที่ประชาชนจะเดินทางเข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณดังกล่าวพร้อมทั้งมีการจัดทำอุโมงค์น้ำและจุดบริการน้ำฟรีแก่ประชาชนที่เข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์รอบขอบอ่างทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะ